สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมทริปนี้นะครับพบกับผมนะครับน้าเทิงนะครับผมทริปนี้ก็ จะมาเล่น เบาๆครับผมตกปลา แบบเบาๆครับวันนี้ ก็อาการ น้าเทิงก็ มีอาการแบบว่าป่วยนิดนึงนะครับผมเป็นหวัดครับหวัดโอ้โหสภาพอากาศเมืองเทิงนะครับหนาวเย็นทำให้ ตอนนี้นะ เป็นหวัดครับผมนะก็เลยไม่อยากออกไปไหนไกลนะครับก็เลยเล่นเบาๆแถวๆใกล้บ้านนะครับวันนี้ก็กลับมาหมายฝึกหัดครับผมนะก็มาฝึกเบาๆแล้วกันนะครับผมก็ตอนแรกว่าจะเล่นชิงหลิวนะเริ่มติดใจชิงหลิวครับวันนี้ขอเปลี่ยนแนวดีกว่าครับผมนะเผื่อเจอปลาใหญ่ครับเพราะว่าชิงหลิวของเราของน้าเทิงมีแค่ระยะ สองจุดเจ็ด เองนะครับผมนะทริปนี้ก็เลยมาเล่นสปิ๋วดีกว่านะครับผมนะเผื่อจะเจอไซส์ใหญ่นะครับนะโอเคก็ ไม่ค่อยถนัดแหละครับผม ชิงหลิวสปิ๋วนะครับไม่ค่อยถนัดเลยนะครับนะก็เตรียมตัวไว้ครับเผื่อจะได้เข้าหมาย หมายบ่อเหมากับเขาบ้างนะครับผมนะ ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีหมายก็เลยมาฝึกหัดก่อนนะเตรียมตัวครับผม นี่ครับ ก็ต่อชุดจากที่บ้านมาเรียบร้อยแล้วไม่รู้ถูกหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องมาติดตามครับผมหมายก็หมายเดิมหมายฝึกหัดครับผมนะ ว้าว น้ำนิ่งมากแล้วก็เย็นมากครับผมนะ ตอนเช้านะครับเชียงรายหนาวมากไม่รู้ว่าปลามันจะกินหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นดูครับนะ โอ้ หมายธรรมชาติครับ ปล่อยทิ้งไว้ นะ ปล่อยปลานานแล้วทิ้งไว้ครับผมนะไม่ ไม่ได้สนใจเลยปล่อยให้มันกินตามธรรมชาตินะ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นดูครับผมไปลุยครับ ขอเตรียมอุปกรณ์ก่อน ต้องขอขอบคุณนะนะนะครับที่มาคอมเมนต์คลิปเอ่อชิงหลิวคลิปก่อนนะครับผมนะก็เป็นความรู้ดีมากเลยนะครับผมตอนนี้ช่องนะเทิงนะครับก็จะถึงแสน subscribe แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวถึงแสน sub นะครับเราจะมีกิจกรรมแจกเหยื่อนะครับนะเหยื่อชงครับผมเหยื่อตกปลาช่อนครับผมน่าจะมีปลานิลปลาดุกนะครับผมนะ บ่อนี้นะครับผมปลาช่อนก็มีนะครับผมเดี๋ยวต้องมาลุ้นดูครับ
และสมาชิกสภาจังหวัดเชียงรายเข้าคูหากาเบอร์สองทั้งสองใบ เลือกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายต้องเบอร์สองอธิตาธรวันชัยชนะวงศ์หรือสจนกเลือกสมาชิกสภาจังหวัดเชียงรายหรือสจก็เลือกเบอร์สองเกษมหานกล้าอดีตผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับ ลงเบ็ดไปแล้วนะครับผ่านไปแล้วนะครับเกือบยี่สิบนาทีนะ ทุ่นนะครับผมทุ่นสปิ๋วนะครับผมไม่มีอาการเลยครับผมนะโอ้โห วันนี้ยากมาก โอ้ ไม่รู้วันนี้เราจะรอดแห้วหรือเปล่านะเดี๋ยวเราจะต้องมาลุ้นดูนะครับผมระหว่างที่รอปลากินเหยื่อนะน้าเทิงนะครับผมก็เหงาๆนะครับก็มักจะเล่นเกมครับผมนี่เลยครับผมเป็นเกมยิงปลาครับผมนะเกมยิงปลายิง ยิงปลาแล้วอ่ะมันก็จะแตกแล้วได้แต้มนะครับผมนะก็จะเป็นเงินนะครับผมเราได้เงินนะครับผมเนี่ยครับเล่นนะครับ ยิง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 แบบนี้ครับผมนะโอ้โหสุดยอดนะ
เกมยิงปลาที่ผมเล่นผมเล่นที่นี่ครับ เอส เอส จี สามเจ็ดเก้า เล่นที่นี่โคตรดีเลยครับผมจ่ายค่าคอมทุกๆอาทิตย์สิ้นเดือนมีแจกทองคำอีกด้วยฝากถอนด้วย True Money Wallet แอดไลน์นะครับไปที่ เอส เอส จี สามเจ็ดเก้า ครับผม
เย้ วู้แตกครับผมนะแตกแบบนี้นะครับผมต้องถอนเลยครับผมนะต้องรีบถอนเลยครับผมนะสำหรับเอ่อใครสนใจนะครับเล่นที่นี่เลยครับโคตรดีครับสิ้นเดือนนะครับมีลุ้นทองคำด้วยนะครับผมนะ แอดไลน์ไปได้เลยนะครับผมที่ เอส เอส จี สามเจ็ดเก้า ครับผมนะว้าวสุดยอด นะที่นี่เขาฝากถอนนะครับด้วย True Money Wallet โอเคครับผมเล่นขอเล่นต่อนะ ปลาไม่กินเลยอ่ะ นี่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 ยิงเลย อืม อู้ อะไรวะ อือหือเมื่อกี้ เมื่อกี้นี่โอ้โห ปลาลากเลยนะ อือหือดูใหม่ดูใหม่ครับผม เอาใหม่ มีอาการเฮ้ยโอ้โหอะไรวะ เฮ้ย โอ้ ต้องรอนานหน่อยครับผมกว่าปลาจะเข้านะครับผมโอ้โห รอเป็นชั่วโมงนะครับผมกว่าปลาจะเข้านะครับ เอาตรงนี้แล้วกัน โอเค เอาเอาเอา ทุ่นมีอาการเลยครับลงไปปุ๊บเดียว นะ สายในเอาเอา โอ้โห สงสัยมันตอดครับผมท่านผู้ชม <coughs> อู้ โดนแล้วนี่ครับผม อู้โอ้โห นี่ครับ ปลานิลไซส์จิ๋วครับผมตัวนี้ก็ปล่อยไปนะครับผม ไซส์เล็กมาก โอ้ ไปแล้วครับผมดูต่อ ฝึกไว้ฝึกไว้ครับเดี๋ยวได้เข้าบ่อ สนามจริงนะ จะได้ไม่อายเขานะ <laughs> เคยไปนะครับผม ต้องแอบแอบออกครับผมนะเพราะว่า แห้วครับนะ ต้องแอบออกจากบ่อ เคยหรือเปล่า <laughs> เสียเงินสามร้อยไม่ได้อะนะครับผม นะ อือหือ <coughs> นั่นนั่น มีอาการครับผม ลงปุ๊บมีอาการปั๊บเลยอะ ว้าว สายไม่ยืดไม่วิดแล้วกัน <laughs> ความจริงนะครับถ้าเป็นเซียนนะเขาวิดแล้วนะครับผมนะถ้ามีอาการกระดิกแบบนี้นะครับผมนะ พอดีนะถึงไม่ค่อยถนัดนะครับผมแบบนี้ มันต้องมีความใจเย็นนะนะมีสมาธิด้วยนะครับตกตกแนวนี้นะครับผมผมยอมรับนักตกปลาชิงหลิวสปิวมากๆเขามีความตั้งใจอะนะอืม ถ้าใครใจร้อนแบบนะเธอนี่ก็โอ้โห ก็มักจะแห้วตามนะต้องรีบๆแอบออกจากบ่อ ค่อยๆย่องออกนะครับผมเพราะว่า แห้วไง <laughs> เนี่ยทุ่นนอนแบบเนี้ย เอาโอเคติดอะไรวะ อืมอืม นั่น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 โอ้โหมีอาการนะเนี่ย เอาทุ่นนอนไปละ เฮ้ย เป็นไรมันวะ อุ้ยมันกินแล้วนี่วะ งู ตัวแรกมาแล้วท่านผู้ชมนี่ครับ เฮ้ยมันกิน เฮ้ยทุ่นนอนครับผมกิน เฮ้ย งงครับนะนะเธองงมาก นะโอ้โห โอ้โหนี่ครับผม ปลานิลตัวแรกของทริปครับผมมาแล้วครับผมนะโอ้โห กินแบบไม่รู้ตัว ไม่รู้ว่าตอนไหนกินตอนไหนจะวิทเลยนะครับผมนะเธอออดมากนะครับผมถ้ามีเทคนิคดีๆก็แนะนำผมด้วยนะครับผมนะหรือว่ามันขยับปุ๊บสวนปั๊บเลยยังไงก็ไม่รู้นะอันนี้แบบไม่ตายนะรอมันลากรอทุ่นจมอย่างเดียวครับผมนะถึงจะวิทนะครับผมนะเทิงนะครับผมโอเคครับผมตัวแรกมาแล้วเดี๋ยวมาดูต่อครับผมสุดยอด yes โอ้โห เคยโดนปักมือนะ นั่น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 โอ้โหไม่มีผ้าครับผม นะโอเค ได้ ตัวประกันครับตัวที่หนึ่งเดี๋ยว เรียบร้อย yes โอ้ย อืม อะไรวะเนี่ย ยากเหมือนกันนะ โอ้ ใจร้อนครับผมนะ โอ้ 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 โดน นี่ครับผมได้แล้วครับผมนะ ตัวที่สามโอ้ยากมากทริปนี้อืมนะ จับจังหวะไม่ได้ครับอ่อนครับผมนะถ้านะนะมีเทคนิคยังไงก็แนะนำมาได้นะครับผมนะนะเทิงอ่อนมากนะครับผมนะตกแนวนี้นะครับ โอ้สุดยอดกว่าจะได้ตัวนะว้าวสุดยอดครับผมสนุกครับผมตกแบบนี้นะ ใจเย็นด้วยนะครับฝึกสมาธิด้วยนะครับ ว้าว ลุยต่อครับ อุ้ย โดนแล้วครับ โอ้โห มีไซส์ด้วยท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชมนะไซส์ฝ่ามือเลยครับผมเนี่ย โอ้โหปลานิลนะ รู้สึกว่าโอ้โหมันมันกลืนไปทั้งขอเบ็ดเลยนะนะว้าวสุดยอด ไซส์ใหญ่นะไซส์เนี้ยไซส์นึ่งมะนาวเลยครับผมนะ พอดีจานเลยครับว้าวสุดยอด อือหือ สุดยอดเยี่ยม ดูต่อ โอเคครับผมสำหรับทริปนี้นะครับก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับทริปนี้นะครับก็มาเล่นสปิ๋วนะครับผมก็ถือว่าแก้เหงาได้นะเหงื่อแตกเลยนะครับผมนะอาการป่วยก็อาการเป็นหวัดเป็นไข้ก็เริ่มบรรเทาขึ้นนะครับผมเหงื่อ นะ ก็ออกทริปไกลไม่ได้ครับช่วงนี้นะครับผมนะก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับฝากฝากท่านผู้ชมนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เริ่มอากาศเย็นกันแล้วนะครับผมนี่ครับน้าเทิงนะ ก็โอ้โหทำงานหนักนะครับผมก็ไม่ค่อยไหวนะครับผมตอนนี้ก็ยัง ป่วยนะครับผม ก็ได้เหงื่อแล้วครับผมนะถือว่ามา ออก ข้างนอกนะได้รับแดดแล้วก็ได้เหงื่อนะครับผมอาการก็ดีขึ้นนะครับสำหรับทริปนี้ก็ได้ปลานิลประมาณสัก สี่ห้า ตัวนะครับได้ไซส์ใหญ่ตัวหนึ่งนะครับผมนอกนั้นก็ เล็กๆนะถือว่า ผ่านนะครับผมทริปนี้นะสปิ๋วของน้าเทิงนะครับผมทริปนี้ โอ้โห โอเคครับผมใกล้จะถึงแสน sub แล้วนะ ก็เดี๋ยวถึงแสน sub นะครับเดี๋ยวเรามีกิจกรรมนะครับผมนะ เจอกันใหม่ทริปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามนะครับผมทริปนี้สวัสดีครับ ยอด